สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี หก นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเล่นหอคอยอนันต์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ ไอ ดี หก เลยนะอ่า ไอ ดี นี้เพิ่งสร้างมา สาม สัปดาห์เป๊ะๆแล้วนะครับ ก็มี Ruby หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ได้ หนึ่งพันหกร้อย นะ จะได้เปิด Ranger ตัวใหม่นะครับ สัก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เปิดเกียร์สัก สี่ร้อย นะ เพราะว่าโคโรโบมีเกียร์ limited มาด้วยนะครับ ก็มีทั้ง หก ดาวแล้วก็ เจ็ด ดาวนะครับอ่าก่อนหน้านี้เปิดไปแล้วนะครับพันหนึ่งหรือพันสองนี่แหละอาจจะนั้นสามสัปดาห์นะครับ ไอ ดี ที่สร้างใหม่นะครับหา ruby ฟรีเนี่ยเกือบเกือบจะ สามพัน ruby สบายๆเลยนะอ่ะอย่าง ไอ ดี นี้นะครับขึ้นลีกสูงสุดไปแค่ทองสองเท่านั้นนะก็ยังเหลือทั้งทองหนึ่งเพชรสามเพชรสองเพชรหนึ่งนะมี ruby อีกเพียบเลยครับเดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะว่า ไอ ดี นี้นะครับจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับอาโซนคลิปเดาทางโคโรโบนะครับอันนี้ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะเออปรากฏว่ามีน้องๆหลายคนโอ้โหรู้จักดีกว่าผมอีกนะคือ Identity เนี่ยผมเคยเล่นแค่ช่วงแรกๆนะครับเคย cast ด้วยนะแต่หลังๆไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยมันเคยไป collab กับหลายๆเกมครับซึ่งผมบอกไปแล้วนะว่ามันเป็นการเดาทางโคโรโบนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใดนะมีโอกาสพลิกล็อกได้นะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันค่อนข้างจะดูเป๊ะเหลือเกินครับว่ามีความเป็นไปได้สูงนะที่จะเป็นเกมนี้นะครับอ่ะใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับส่วนไอ้พวกสายแซะนะที่คอยจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็หน้าแตกทำทำไมเนี่ยข่าวหลุดข่าวลวงข่าวมั่วนะครับรอมาทีเดียวเดี๋ยวก็รู้นะคือพวกนี้แซะไปวันๆนะครับไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของผมนะคือผมเนี่ยต้องการจะสอนน้องๆนะครับในช่องผมเนี่ยให้รู้จักเก็บ ruby นะครับคือส่วนใหญ่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยมือลั่นตลอดครับมี ruby เท่าไหร่เนี่ยเปิดหมดเลยนะซึ่งมันต้องฝึกนะครับกาชาบางอย่างเนี่ยไม่น่าเปิดเลยนะครับกาชาบางอย่างเนี่ยต่อให้เปิดได้ตัวนั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะบางกาชาก็ออกยากมากนะครับผมก็ให้วัดใจกันไปแล้วกันนะอย่างโคโรโบ Ranger นะครับยิ่งเป็น ไอ ดี สร้างใหม่มันจะออกง่ายนะก็เลยอยากจะให้ฝึกเก็บ ruby นะครับฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักนะของการทำคลิป spoil โคโรโบอะไรประมาณนี้ทำข่าวเดาทางนะอยากจะกระตุ้นนะครับให้น้องๆเนี่ยฝึกการเก็บ ruby นะครับอ่านี้ก็เป็นเป้าหมายหลักนะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นหอคอยอนันต์กันดีกว่านะครับว่าผมจะผ่านนะครับด้วยวิธียังไงนะอ่ะซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวจะใช้แซลี่นะครับอ่าผมเรียกตัวนี้นะครับว่าแซลี่ป้อมบึ้มนะก็ใส่เกียร์แบบนี้ครับเป็นเซตรถ cooldown Ranger ครับเป็นเกียร์ฟรีหมดเลยทั้งสามชิ้นนะไม้คทาเกียรติยศนะครับมงกุฎหัวใจแล้วก็เหรียญผู้พิทักษ์นะครับการใส่เกียร์แบบนี้ไม่เหมาะกับการเล่น พี วี พี นะแต่เดี๋ยววันนี้จะมาประยุกต์ใช้นะครับกับหอคอยอนันต์นะครับอ่าถ้าไม่มีตัวซารีป้อมบึ้มนะครับก็หา Ranger นะครับผมจะเน้นไปที่สายว่องไวเป็นหลักนะอ่าเพราะว่าด่านปลายๆนะครับถ้าเป็นด่านต้นๆนี้ไม่มีปัญหาแต่ใช้สายอะไรก็ได้นะครับแต่ช่วงด่านปลายๆเนี่ยโดยเฉพาะด่านที่มันเป็นกรงนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้ค่าตีกายนะครับเข้าไปตีนะ นี่ครับพอใส่เกียร์เซตแบบนี้นะครับ Ranger ก็จะปล่อยตัวได้สบายๆนะครับซึ่งแซลลี่ป้อมบึ้มเนี่ยเขาก็มีความรุนแรงมากพอนะที่จะตีนะครับทั้งบอสอ่ะเมื่อกี้บอสก็เห็นนะโดนตีปั๊บเดียวตายนะครับ อ่าคือบางทีเนี่ยการใส่เกียร์นะครับอย่างที่ผมบอกว่า Ranger ไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ให้มันตีหนักเสมอไปนะคือใส่เกียร์ตีหนักไปแต่ว่าตายง่ายเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยใส่เกียร์ตีแรงประมาณนึงเนี่ยมันก็สามารถฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับอันนี้คือหมายถึงใน พี วี พี นะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแบบใส่แรงกระโชกโคกห้ากนะครับ อ่าประมาณนี้นะเนี่ยอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคือเราใส่เกียร์นะครับเซตรถ cooldown Ranger นะครับสามชิ้นเนี่ยไม่มีค่าตีกายเลยนะครับอ่าแต่ว่าด้วย Ranger นะครับมันสามารถนี่ครับเนี่ยมันสามารถฆ่าแบบตัว กระจอกนะครับตัวเล็กๆกระจิบกระจ้อยนะครับได้สบายๆนะ อ่าคัด Ranger สายว่องไวนะครับแล้วก็ควรที่จะเดินช้าอ่ะเดินช้าจะสำคัญนะเพราะว่าเดินช้าเนี่ยอ่ามันจะได้แบบไม่วิ่งตกฉากไปไวนะครับเราก็จะยืนกองกองกันหลายตัวนะอ่ะพอมันร่วมกันตีทีละหลายๆตัวนะครับคือ damage มันก็เพียงพออ่ะ อ่ะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกียร์ประยุกต์นะครับอ่ะลองหาดูครับน้องๆที่อาจจะอ่าเล่นหอคอยอนันต์ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ไม่มีตัวซารีป้อมบึ้มเนี่ยก็ลองหา Ranger ตัวอื่นนะครับมาใส่เกียร์ประยุกต์นะเล่นนะครับซึ่งใช้แค่ ตัวเดียวนี่ตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ อ่ะไปดูกันต่อครับว่าจะผ่านรวดเดียวจบหรือเปล่านะครับ อ่ะสี่สิบสองนะครับก็ยังเป็น อ่าด่านปกตินะครับไม่ใช่มีเสานะครับ คือผมให้ใช้แบบนี้เพราะว่าเราต้องการแค่ รางวัลหลักนะคือบางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บให้มันครบทุกอย่างก็ได้นะครับคือมันมีภารกิจนะมันมีภารกิจว่าต้องจัดตัวยังไงห้ามทำอะไรนะครับแต่ผมเนี่ยเอาแค่ให้มันผ่านก่อนเป้าหมายหลักจริงๆเลยครับก็คือกบแดงแปดดาวหนึ่งตัวนะอ่ากบดำอัลตร้าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กบม่วงนะครับกบม่วง hyper หนึ่งตัวนะครับ อ่ะซึ่งกบม่วงเนี่ยเขาจะแจกมาในนี้นะครับเดือนละหนึ่งตัวเท่านั้นนะอ่ะของฟรีนะครับเอาไว้หลักๆนะครับหลักๆนี้เอาไว้ปั้นตัวแสงและมืดนะสะสมเอาไว้นะครับแต่มันไม่พออยู่แล้วนะเพราะว่ามันต้องใช้ถึงยี่สิบตัวนะครับปั้น max หนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเก็บยาวไปนะโดยเฉพาะใส่ฟรีนะครับผมก็เลยมักจะเอากบม่วงเนี่ยมาใช้ร่วมกับกบดำไปเลยนะครับถ้าเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ๆนะคือไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าเราจะปั้นแสงและมืด max นะครับผมถึงบอกว่าควรจะต้องเก็บกบให้ครบยี่สิบตัวค่อยเลือกปั้นมาสักหนึ่งตัวนะ แม้กระทั่งตัวแสงและมืดด้วยนะครับ คือสมมุติว่าเป็นสายฟรีนะครับเหลืออีกแค่สามตัวอ่ะสมมุติว่าเฮ้ยเหลือแค่สามตัวเท่านั้นปรากฏว่าสามเดือนหน้านะครับผ่านไปนะมันก็อาจจะไปตกรอบนะครับแสงและมืดตัวใหม่พอดีเกิดแล้วเปิดได้ตัวที่มันเจ๋งมากแต่ไปปั้นตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับโอ้โหทำใจลำบากเลยนะยิ่งถ้าเกิดมันเก่งกว่าตัวที่แบบว่าเราปั้นไปแล้วเนี่ยเยอะนะครับโอ้อันนี้คือบอกเลยว่า จุกนะครับจุกจริงๆนะหลายคนเจอภาวะแบบนี้นะครับคือที่ผมเนี่ยนำมาสอนเรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะเพราะว่ามันเคยเจอมากับตัวเองแล้วนะครับที่ ผมเนี่ยนำไปปั้นนะครับตัว จอมโจรคิดนะครับจอมโจรคิดตอนนั้นโหดมากครับโหดมากจริงนะครับแต่พอไม่นานครับก็มีตัวแชมเปญออกมา เออพอมีแชมเปญออกมาปุ๊บนะครับอ้าวทำยังไงอ่ะแชมเปญมันโหดกว่าเลยนะ ก็เลยเสียดายกบนะครับเสียดายกบอัลตร้านะครับที่ไปปั้น เจ้าจอมโจรคิดตอนนั้นนะครับอ่ะแต่สุดท้ายผมก็ได้ปั้นนะแชมเปญครับตั้งแต่นู้นเลยครับตอนครบรอบสามปีนะได้ปั้นแชมเปญมาเป็นตัวแรกนะครับแม็กซ์ของทีมนะครับก็ทันได้ใช้ตอนมันโหดๆนะอ่านี่ก็คือเป็น step การปั้นนะครับ คืออย่างที่บอกว่า ทำไมอยากจะให้เล่นแบบถูก step นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยคงจะได้อยู่บ้านกันหมดนะเออคงจะแบบไม่มีที่บ้านให้ออกไปไหนนะครับก็อยู่บ้านกันดีกว่านะอาถามสถานการณ์ครับคือเราก็ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้มากในอนาคตนะไม่แน่ครับโรงเรียนครับอาจจะมีการเลื่อนเปิดนะคือพฤษภาคมนะครับอ่ะน้องๆเนี่ยระดับมัธยมใช่ไหม ก็อาจจะ เปิดไม่อาจจะเปิดไม่เปิดไม่ได้อ่ะผมใช้คำว่าอาจจะยังเปิดไม่ได้นะครับในช่วงพฤษภานี้นะครับก็ยังมีความเป็นไปได้นะ อันนี้คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะ อ่าคือถ้าเขาเลื่อนเปิดไปนู่นนะครับมิถุนากรกฎาแบบเนี้ยอยู่บ้านกันต่อไปนะเล่นเกม LINE Rangers นะครับเออเล่นเกมอื่นก็ได้นะครับแล้วก็แวะเข้ามาเล่น LINE Rangers บ้างนะครับแล้วก็แวะเข้ามาดูช่อง TKrangers ได้นะครับอันเนี้ยผมถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแบบเล่นกันด้วยวิธีนะครับที่ถูกต้องนะอ่า ไอ ดี นี่ไม่มีการโดนแบนแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็เปิดกาชานะครับได้ตัวดีๆนะ คือ ที่ที่ทำคลิปนะครับอ่าดาวทางโคลาโบอะไรประมาณเนี้ย ให้ให้แบบว่าอยากจะให้เก็บ ruby นะครับคือเห็นทุกครั้งนะน้องๆจะต้องแบบว่า พี่ผมเนี่ยแม้แต่ ruby จะเปิดยังไม่มีเลยนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าแค่ได้ลุ้นยังไม่ได้ลุ้นเลยนะเพราะว่าไม่ไม่ได้แบบว่ามีการฝึกเก็บนะครับฝึกสะสม ruby นะครับซึ่ง step สายฟรีเนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ยสร้างมาสามสัปดาห์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ruby นะครับผมว่ามันต้องออกแน่ๆนะครับอยู่ที่ว่าจะได้ตัวที่โหดที่สุดในรอบนั้นหรือเปล่านะซึ่งถ้าเกิด เปิดไม่ได้นะครับผมก็อาจจะเก็บสะสม ruby อีก หกร้อยนะครับเพราะว่ามันมีการันตีแน่ๆนะ อ่าการันตีนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ruby นะครับก็ได้ลุ้นนะครับกล่องสุ่ม collabo อ่าส่วนไม่เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วันนะส่วนใหญ่น้องๆจะแบบเพิ่งกลับมาเล่นนะครับหรือว่าเพิ่งเล่นกันใหม่ๆนะแล้วก็ไปเห็นคลิปเก่าคือคลิปเก่าในช่องผมเนี่ยบางทีเนี่ยอ่า YouTube เขาจะปล่อยให้มันแบบลอยๆอยู่นะครับซึ่งบางทีมันเป็นคลิปเก่านะต้องมาดูกันนิดนึงนะครับซึ่งปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะสำหรับการเข้าเกมเอ่อไม่เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเพื่อที่จะรับกล่องสุ่ม collabo นะครับเป็นปีแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะ อ่าตั้งแต่ collabo ยากุซ่านะครับของปีที่แล้วนะ นั่นนะตั้งแต่นั้นนะครับก็ไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนตัวเกมเขาก็รู้แล้ว เดี๋ยวคนมันจะไม่เข้าเกมกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะเออคือต้นเดือนอ่ะ collabo นี้เจ๋งใช่ไหม ไม่เล่นมันซะเลยครับไม่ทำกิจกรรมเลยเลยนะ ไม่เข้าเกมเลยครับ ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อที่จะรับกล่องสุ่ม collabo นะซึ่งตัวเกมเขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นครับเขาต้องการให้เราเนี่ยเข้ามาเล่นกันอ่าเขาเลยแบบว่ายุติตรงนี้ไปนะครับก็ไม่มีการแจกแล้วนะอ่ะน้องๆที่ถามเข้ามานะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกเก็บ ruby เออไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเห็นคนอื่นเขาเปิดกันครับนั่งตาระห้อยเลยนะคือจะเปิดได้เปิดไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ให้ได้เปิดให้มี ruby เปิดอันนี้คือจุดสำคัญอ่าฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักนะครับคลิปเดาทาง collabo นะครับคืออยากจะให้ร่วมสนุกกันด้วยแหละอีกจุดหนึ่งนะครับที่บอกเลยนะครับเพราะว่า ทำปุ๊บเนี่ยผมก็จะให้น้องๆนะครับมาช่วยกัน แสดงความคิดเห็นนะครับว่าอยากจะให้เป็นเรื่องอะไรเพราะว่าทีมงานเขาฟังนะครับทีมงานเขามี spy แอบเข้ามาดูนะอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับว่าอ๋ออนาคตนะครับเด็กๆนะครับหรือว่าคนที่ยังเล่นอยู่เนี่ยเขาอยากจะเห็น collabo อันนี้นะครับ อ่าเขาก็อาจจะ ไปติดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางธุรกิจนะจะได้หรือไม่ได้ครับก็ค่อยว่ากันอีกทีนะอย่างที่บอกครับ collabo ไม่ว่าจะแพงสักแค่ไหนนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอ่าเพราะว่ามันมีเรื่องของการต่อรองทางธุรกิจนะ เขาอาจจะแบบเอา เงื่อนไขของทางไลน์นะไปต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะค่ายไลน์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ดูนะครับเนี่ย Ranger มันยืนไกลนะครับก็ไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับเนี่ยกว่าลูกน้องจะเดินเข้ามานะครับ นะครับนี่ก็โดนยิงนะยิ่งปล่อยออกมาได้หลายๆตัวนะครับก็สามารถที่จะนะครับรวบรวม damage กันนะครับ อ่าเนี่ยสบายๆครับคืออย่างที่บอกว่าด่านหลังๆเนี่ยถ้าเกิดใช้สายไหวพริบนะครับมันจะตีลงไม่เข้านะลงนี้มันต้องใช้อ่าค่าตีกายนะครับ อ่ะเหลืออีกสองด่านสุดท้ายนะครับ โอเค ไอ ดี นี้ก็จะมี กบนะครับอ่ากบแดงครับวันนี้นะผมได้เข้ามาเล่นนะครับ ดาวเคราะห์กบนะ ก็ได้กบแดงแปดดาวมาเพิ่มอีกสองตัวเออเรียกได้ว่าสบายแล้ว ไอ ดี นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวใหม่ได้นะ อ่ะข้างล่างจะไหวไหมข้างล่างข้างล่างอ่ะข้างล่างก็ต้องเติมนะครับผมก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะข้างบนโอ้โหเริ่มโหดแล้วเริ่มโหดแล้วนะครับ อ่ะดูว่าจะรอดไหมรอบนี้นะครับดูท่าทางจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ อ่าบอกก่อนนะครับว่าอาจจะ ทำไม่ได้เป๊ะๆแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันทุกคนนะเพราะว่ามันต้อง อัปเกรดสักนิดหนึ่งนะครับอ่าให้ค่า cri นะครับแรงขึ้นสักนิดนึงนะครับอ่าเรื่องของการอัปเกรดค่าแร่นะครับค่าสมบัติต่างๆคือของผมเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วไง อ่ามันก็จะเล่นง่ายขึ้นครับน้องๆบางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องมีการเรียกเพื่อนมาช่วยบ้างนะแต่หลักๆคือการจัดทีมนะครับ อ่าเราอาจจะหาเกียร์แบบนี้ได้แค่เซตเดียวไง ไอ ดี สร้างใหม่นะครับอาจจะมีแค่เซตเดียวก็เลือกจับ Ranger มาตัวหนึ่งนะครับ อ่าเอามาใส่นะครับโอเคบอสสบายแล้วนะครับ เทียบกับด่านสี่สิบเก้าเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าขนมกรุบนะเออสี่สิบเก้าเมื่อกี้นี่ยังยากกว่าอีกนะครับ เพราะว่าเจ้าบอสนะครับด่านนี้นะครับโดนยิงสักสามดอกนี่ก็ น่าจะตายได้อยู่นะ อ่ะไม่เข้าเราลืมไปว่าเราไม่ได้ใส่เกียร์ตีแรงนะครับอันนี้ให้มันต่อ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 เข้าไปนะครับสามสิบแปดเปอร์แล้ว อ่ะ ไม่ทันแล้วละมั้งน่าจะย้ายเลนนะครับโอเคย้ายเลนเรียบร้อยครับ นี่มันจะแวบๆมานะครับคือจะบอกล่วงหน้าเลยนะว่าจะย้ายไป เลนไหนนะครับ โอเคยี่สิบแล้วนะครับ ย้ายไหม โอ้โหโอ้โหอ่ะเหลือสิบแล้วนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮึบทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวนึงเปอร์เรียบร้อยครับ โอเคนี่วันนี้ก็มาเคลียร์กันแบบนี้นะก็เหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่า ไอ ดี มันยังอ่าต้องอาศัยการอัปเกรดอีกเยอะครับ ก็ตามนี้นะครับต้องอัปเกรดขึ้นมาประมาณนึงนะอันนี้ผมอัปเกรดแร่มาประมาณนี้แล้วนะครับ อ่าแร่ที่ได้รับนะครับเนี่ยพลังโจมตีของ Ranger นะครับพลังชีวิตนะครับแล้วก็ไปอัพตรงนี้นะพลังคือจะทำให้สายพลังเนี่ยตายยากขึ้นนะครับสายว่องไวก็จะติด cri หนักขึ้นนะครับสายว่องไวก็จะโจมตีหนักขึ้นนะครับอ่าอันนี้ต้องไปไล่อัปเกรดนะบางทีก็ต้องดูนะครับว่า Ranger ทีมเราเนี่ยเน้นไปที่ตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะเน้นอัปเกรดทางนั้นไปก่อนนะอ่าแล้วค่อยไปอัปเกรดอันอื่นๆตามมาที่หลังนะครับก็เบื้องต้นก็อัปเกรดแร่นะแร่นี่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเอาวันนี้ก็มาเล่นกันประมาณนี้นะครับสรุปผมก็ใช้เจ้าอ่าซันนี่ป้อมบึ้มนะครับใส่เกียร์รถ cooldown Ranger สามชิ้นนะครับอ่าเพื่อที่ให้ cooldown Ranger มันเหลือหนึ่งวินะครับอันนี้คือเป็นการประยุกต์นะให้เอามาเล่นในหอคอยอนันต์นะครับอ่ะวันนี้นะครับก็คงจะเก็บ ruby กันแล้วนะขอให้โชคดีนะครับว่าโคโบ Ranger นะครับเปิดมาได้ตัวดีๆนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้เราติดตามแล้วกันนะแม้ว่าคลิปเดาทางทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะหรืออาจจะใช่ก็ได้นะครับอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ